ยินดีต้อนรับนักเรียนป .6 นะคะกลับเข้าสู่รายการ 5 Minutes with Science นะคะ เราจะเรียนวิทยาศาสตร์กันภายในเวลา 5 นาที ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะเรียน 5 นาทีแล้วเราก็จะมีการทดลองด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดการทดลองภายในคลิปกันนะคะ งั้นเอาเลยเนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา โอเค วันนี้นะคะเราจะสืบเนื่องในครั้งก่อนเนี่ย เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องสารอาหารไปแล้ว ซึ่งมี 6 ประเภทถูกไหมคะ ทีนี้สารอาหารเนี่ยพอเรากินไปแล้วอะแล้วมันเข้าสู่ร่างกายของเราได้ยังไงนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องนี้กัน มันก็คือระบบย่อยอาหารนั่นเองว่าเอ๊ะแล้วร่างกายทำยังไงมันถึงซึมเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ โอเค ทบทวนความจำก่อน ถ้ายังจำได้อาหารนะคะ คือสิ่งที่เรากินเข้าไปสู่ร่างกายแล้วไม่เป็นโทษต่อร่างกายนั่นคืออาหารนะคะ ซึ่งในอาหารเนี่ยค่ะเขาก็จะประกอบไปด้วยสารเคมีต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์นะคะเขาเรียกว่าสารอาหารโดยเจ้าตัวสารอาหารนั้นนะคะ มีทั้งหมด 6 ประเภทนะคะ แบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ คือกลุ่มที่ให้พลังงานคือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมัน กลุ่มที่ไม่ให้พลังงานนะคะ คือแร่ธาตุวิตามินแล้วก็น้ำ โดยไอ้เจ้าสารอาหาร 6 ประเภทนี้ค่ะ เมื่อเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายจะต้องทำให้เขาเล็กที่สุดนะคะ เล็กในระดับเซลล์นะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมได้ เล็กยิ่งกว่าสับเล็กยิ่งกว่าหมูสับอีกนะคะ โดยวิธีการที่เขาทำให้มันเล็กลงเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีวิธีการนะคะ หลักๆเนี่ยอยู่2วิธีนะคะ เดี๋ยวเราก็คือการย่อยอาหารเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2รูปแบบนะคะ คุยกันก่อนว่าการย่อยอาหารนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงสภาพนะคะ ของสารอาหารที่มีขนาดใหญ่ให้เล็กลงจนสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ โอเค ความหมายนะ ความหมายของการย่อยอาหารคือการแปลงสภาพของสารอาหารจากขนาดใหญ่ให้เล็กลง จนสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ โดยการย่อยเนี่ยค่ะ ก็จะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะ 1 การย่อยเชิงกล การย่อยเชิงกลคือการบดเคี้ยวบีบอัดนะคะ บดเคี้ยวบีบอัดเงี้ยเหมือนทำให้มันเล็กลงด้วยการออกแรง เช่นเราเคี้ยวเงี้ยเคี้ยวข้าวแงบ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 ที่ฟันใช่ไหมคะ มีการบดเคี้ยวถูกไหมอันนี้ก็คือเป็นการย่อยเชิงก้นนะคะ เมื่อเรากลืนลงสู่หลอดอาหาร หลอดอาหารเขาก็จะมีการบีบตัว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  อันนี้ก็คือการบีบอัด ข้าวหรืออาหารที่โดนบีบไปเนี่ยมันก็จะเละ นึกถึงสภาพเวลาแบบเหมือนเราบีบอาหารสักอย่างนึงมันจะเละคามือเนี่ยคือแรงบีบถูกไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าการย่อยเชิงกลทั้งหมด นะคะอีกแบบหนึ่งนะคะการย่อยเชิงกลอาจจะไม่ละเอียดเท่าที่ควรคือเรามองว่าคู่แค่บีบให้เละนี่มันก็ละเอียดแล้วแต่ร่างกายต้องการให้มันเล็กกว่านั้นอีกนะคะจึงเกิดเป็นการย่อยเชิงเคมีตัวนี้แหละนะคะจะมีเอนไซม์หรือเขาเรียกว่าน้ำย่อยเข้ามาเกี่ยวข้องโอเคน้ำย่อยก็คือเอนไซม์ประเภทหนึ่ง นะคะวิธีนี้ก็จะทำให้อาหารที่ผ่านการย่อยเชิงกลมาแล้วค่ะ ให้เล็กลงไปได้อีกนะคะจนสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ โอเค อันนี้เราเคี้ยวใช่ไหมคะการที่ฟันเคี้ยวแล้วอาหารย่อยๆเนี่ยค่ะอันนี้แหละก็คือการย่อยเชิงกลดูใหม่ อีกรอบหนึ่งเคี้ยวเคี้ยวเสร็จแล้วกลืนถูกไหมคะหลอดอาหารถ้าหนูสังเกตตรงหลอดอาหารตรงเนี้ยเขาก็จะมีการบีบอัดนิดนึงนะคะทำให้อาหารเล็กลงอีกรอบสิ เนี่ยตรงเนี้ยนะคะแล้วก็เข้าสู่กระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แล้วก็เป็นอุนจิ นะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะ โอเคเพราะฉะนั้นการย่อยของเราค่ะเริ่มต้นที่ปากถูกต้องไหมคะปากมีการเคี้ยวคือเชิงกลนะคะแล้วก็จะมีเชิงเคมีนิดนึงเดี๋ยวเราจะเรียนกัน นะคะเสร็จแล้วก็ตามด้วยลงมาที่หลอดอาหารนะคะลงมาที่กระเพาะอาหาร นะแล้วก็ลำไส้เล็กนะคะสุดท้ายก็จบที่ลำไส้ใหญ่ออกมาเป็นอุนจิโอเค เดี๋ยววันนี้ครูพูดเกี่ยวกับเรื่องการย่อยในปากแค่นิดเดียวนะคะ การย่อยในปากค่ะปากของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างฟันถูกไหมคะฟันเนี่ย อวัยวะนี้มีหน้าที่ในการเคี้ยวอาหารเป็นการย่อยเชิงกลนะคะทำให้อาหาร ชิ้นเล็กลงนะคะเมื่อชิ้นเล็กลงเนี่ยเราก็จะสามารถ ทำให้อาหารนั้นๆนะคะสัมผัสกับน้ำลายของเราได้มากขึ้นโอเคนึกถึงลูกชิ้นกับน้ำจิ้มลูกชิ้น ถ้าลูกชิ้นลูกกลมๆแล้วครูราดน้ำจิ้มลูกชิ้นไปอ่ะ ถูกไหมคะลูกชิ้นที่อยู่ภายนอกค่ะเขาก็ จะเปิดตัวน้ำจิ้มลูกชิ้นใช่ไหมแต่ถ้าเทียบกับการที่ถ้าครูสับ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 ลูกชิ้นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วราดน้ำจิ้มลงไปครูถามว่าแบบไหนที่ลูกชิ้นจะสามารถ เปื้อนน้ำจิ้มได้เยอะที่สุดก็คือชิ้นเล็กๆถูกไหมคะ ประมาณนั้นนะคะโอเค นอกจากในปากเราจะมีฟันแล้วซึ่งเป็นการย่อยเชิงกลเรามีลิ้นลิ้นใช้ในการรับรสอาหารแล้วก็คลุกเคล้าอาหารเปลี่ยนด้านนะคะเช่นเราเคี้ยวข้าวด้านนี้เราอยากจะพลิกมาเคี้ยวข้าวด้านนี้เราก็ใช้ลิ้นกวาดถูกไหม ไอการที่ลิ้นกวาดไปกวาดมาค่ะจะทำให้น้ำลายของเราเนี่ยสามารถคลุกเคล้า อาหารได้ครบถ้วนมากขึ้น นะคะ ต่อมน้ำลายนะคะในปากเรามีต่อมน้ำลายจะมีทั้งหมด3คู่ก็คือ6จุดนะคะมีตรงแถวแถวกรามเราเนี่ย1ที่นะคะ แล้วก็มีตรง ตรงใต้ขากรรไกรล่างนะคะแล้วก็ใต้ลิ้นอีกนะคะมีทั้งหมด3คู่6จุด เป็นแหล่งกำเนิดน้ำลายไม่งั้นนักเรียนลองอ้าปากกลืนน้ำลายให้ปากแห้งๆก่อนนะและอ้าปาก พักๆหนูจะรู้สึกว่าน้ำลายมันไหลออกมา จากจุดที่ครูบอกเนี่ยทั้ง6จุด นะคะลองดูลองได้ ซึ่งน้ำลายทำไมต้องมีทั้ง6ต่อมเนี่ยเพราะว่าน้ำลายนะคะมีความสำคัญตรงที่ว่า1เขาเป็นตัวหล่อลื่นทำให้อาหารรวมกันเป็นก้อนจะได้กลืนง่ายๆนะคะแล้วก็ช่วยเคลือบปากและฟันนะคะที่สำคัญคือน้ำลายค่ะมีเอนไซม์นะคะหรือก็คือน้ำย่อยเนี่ยช่วยในการย่อยแป้งหรือคาร์โบไฮเดรต นะคะ แล้วก็ช่วยให้ปุ่มรับรสที่ลิ้นของเราค่ะตอบสนองต่อรสหวานเค็มเปรี้ยวแล้วก็ขมเผ็ดไม่ใช่รสชาตินะคะรสชาติที่ลิ้นเรารับได้คือหวานเค็มเปรี้ยวขมส่วนรสเผ็ดเนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดที่กระทำต่อลิ้นความแสบร้อนที่กระทำต่อลิ้นเฉยๆ สำคัญไฮไลท์เลยค่ะควรรู้คือต้องควรจะต้องรู้และจำให้ได้นะคะเอนไซม์ในน้ำลายนะคะหรือน้ำย่อยในน้ำลายเนี่ยเขาชื่อว่าอะไมเลสนะคะน้ำลายของเราเนี่ยค่ะจะมีอะไมเลสในการย่อยแป้งในระยะเวลาสั้นๆนะคะ ซึ่งเจ้าแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตที่เราเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปเรื่อยๆแล้วลิ้นคลุกเคล้าให้น้ำลายมาเคลือบกับแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตตรงนั้นนะคะจะถูกย่อยภายในปากเราให้กลายเป็นน้ำตาลเพราะฉะนั้นเราจึงรู้สึกว่าเวลาเราเคี้ยวแป้งแล้วมันมีรสหวาน นะคะโอเค วันนี้จบทีนี้ประเด็นคือเด็กๆที่ครูบอกว่าอ้าวครูมันจริงเหรอที่ครูบอกว่าเราเคี้ยวแป้งแล้วมันมีรสหวานภายในปากเรา เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะคะโดยสิ่งที่ทดลองนะคะหนึ่งให้เด็กเตรียมข้าวสุก นะคะ ขนมปังซึ่งถ้าขนมปังไม่มีนักเรียนกากบาททิ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวมันจะมี ตัวทดลองเนี่ยในแบบฝึกหัดนะคะถ้าไม่มีขนมปังเด็กๆกากบาททิ้งได้เลยนะคะไม่ได้บังคับขนาดนั้นแต่ข้าวสุกครูคิดว่าต้องมีถ้าไม่มีข้าวสวยก็ต้องมีข้าวเหนียวแล้วนะได้ทั้งคู่นะคะขนมปังไม่มีกากบาททิ้งได้นะคะแต่ถ้ามีก็เอามาลองกันนะเส้นตระกูลเส้นนะคะ ในตัวแบบฝึกหัดใส่เป็นเส้นขนมจีนแต่ว่าถ้าไม่มีขนมจีนเด็กๆใช้เส้นมาม่าหรือเส้นหมี่ขาวก็ได้ที่สำคัญคือห้ามปรุงถ้าใครใช้เส้นมาม่านะคะให้ต้มน้ำทิ้งสัก2น้ำ เพราะว่าในเส้นมาม่าค่ะเขาก็จะมีพวกเกลือพวกเครื่องปรุงอะเคลือบเส้นอยู่แล้วซึ่งเราไม่ต้องการนะคะให้เด็กต้มน้ำจนน้ำมันเป็นสีน้ำตาลเหลืองๆอะค่ะแล้วเทน้ำนั้นทิ้งไปใส่น้ำใหม่แล้วก็ต้มอีกรอบหนึ่ง นะคะให้ไอ้น้ำเหลืองๆเนี่ยมันออกไปเราต้องการเส้นมาม่าซีดๆอะค่ะ นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้เส้นหมี่ขาวแต่ว่าหมี่ขาว ถ้าใครมีก็ต้มธรรมดาไม่ต้องปรุงนะคะโอเค คิดว่าส่วนใหญ่มีนะคะมาม่าต้องน่าจะมีแหละ จากนั้นเราเคี้ยวอ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อสัตว์ต้มนะคะในหนังสือจะเขียนเป็นไก่เนื้อไก่ต้มแต่ว่าถ้าไม่มีเนื้อไก่ก็ใช้เป็นเนื้อหมูหรือเนื้ออะไรก็ได้ที่ต้มแล้วไม่ปรุงนะถ้าไม่มีสุดๆแล้วเอาไข่ต้มก็ได้ นะคะไข่ต้มก็ได้ โอเคเราก็จะเคี้ยวทีละอย่างนะคะจับเวลา1นาทีจากนั้นสังเกตซิว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของรสชาติไหม โอเคจากนั้นนะคะ เพื่อยืนยันว่าเด็กทดลองจริงนะคะถ่ายรูปเมนูที่หนูมาเอามารวมๆกันไว้เนี่ยเราจะทดลองมันยังไงเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปหนูมาเองว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะทดลองจริงๆแล้วนะมีหลักฐานโอเคไหมคะ อ่ะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราทดลองกันทีละอย่าง เช่นนะ อย่างแรกคือข้าวใช่ไหมคะเนี่ยในรูปเมื่อกี้เห็นแล้วแหละว่าครูเตรียมแล้วนะคะนี่คือข้าว นี่คือข้าว เราก็จะโชว์การกินให้ดูนะคะ เคี้ยว1 นาที ระหว่างเคี้ยวนะคะเด็กๆพยายาม เรียกน้ำลายมันออกมานะคะ เคี้ยวให้น้ำลายเนี่ยมันมาคลุกกับข้าว นะเด็กๆจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะมิติการสอนแบบใหม่ลูกกินให้ดูระหว่างสอน ตอนครูสอนอ่ะหนูก็ยังแอบกินขนมตอนครูสอนเลยช่วงนี้อันเนี้ยครูก็ลองบ้างที่สอนไปกินไปเป็นยังไง เริ่มเปลี่ยนแล้วนะ รสชาติเปลี่ยนครบ1 นาทีแล้วรสชาติเปลี่ยนนะคะต่อมาเสร็จแล้ว ถ้าเปลี่ยนปุ๊บหนูติ๊กในรายการที่เขาให้บันทึกนะคะ ถัดมาขนมปังตรงนี้นะคะ คือตอนเข้าไปมันก็แบบรสชาติแบบมันไม่มีอะไรเลยอะด้วยความที่มันไม่มีไส้ แต่พอน้ำลายมันออกมาใช่ไหมคะแล้วนักเรียนก็เคี้ยวไปเรื่อยนะ มันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มันจะเละๆนิดนึง เปลี่ยนแปลงแล้วค่ะเสร็จแล้วก็ติ๊กว่ารสชาติมันเปลี่ยนแบบนี้ ย้ำพยายามเรียกน้ำลายออกมาให้เยอะๆโอเคไหม ถัดมาค่ะเส้นมาม่า เส้นมาม่ามันจะแบบซีดๆนิดนึง บางคนบอกเส้นไวๆได้ไหมครูได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วกันค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราต้มสัก 2-3 น้ำให้ตัวเครื่องปรุงที่มันเคลือบเส้นออกใช่ไหมคะเส้นมันก็ซีดๆหน่อย <laughs> ไม่อร่อยเลย แต่เราไม่ได้กินอร่อยเรากินเพื่อทดลองนะคะ เคี้ยวไปสัก1 นาทีอ่ะ เปลี่ยน ทีนี้ มาในส่วนของเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะคะเด็กๆซึ่งถ้าไม่มีสุดท้ายแล้วถ้าไม่มีจริงๆเนี่ย หนูใช้ไข่ได้เลยนะคะ ไข่ต้ม คือครูเอาไปต้มแล้ว แต่มันแตก มันก็เลยได้กลายเป็นไข่ที่มันไข่ต้มที่มันแตกนะคะ ไข่ขาว เอาไข่ขาวนะ ถ้ามันเป็นไข่แดงเนี่ย มันจะแยกรสชาติยากนิดนึง เอาไข่ขาวง่ายดี เคี้ยว 1 นาที สมมุติว่าถ้าไม่ครบโทษ สมมุติว่าถ้ามันไม่เปลี่ยน หนูก็ติ๊กว่าไม่เปลี่ยน โอเคไหม ถ้ามันเปลี่ยนหนูก็ติ๊กว่ามันเปลี่ยน นะคะ หรือเนื้อสัตว์ คือไหนก็หามาแล้วไงหิวไง เนี่ย คือครูอ่ะไม่ทัน ต้มไม่ทัน คือคุณย่าครูอ่ะทำกับข้าวแล้ว เขาทอดไปแล้ว แต่ทันแค่ว่าไม่ปรุง เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไก่ทอดแบบไม่ปรุง นะคะ พอได้อยู่ ดูการเปลี่ยนแปลงของรสชาตินะ ไม่ใช่ว่าไก่หนูแบบคู่ไก่หนูหวานอยู่แล้ว ไก่หนูเนื้อหอมอยู่แล้วอย่างเงี้ยเคี้ยวไปเรื่อยแล้วมันก็รสชาติเดิมก็ถือว่าไม่เปลี่ยน โอเคไหม มันต้องมีการเปลี่ยนรสชาติอื่นๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ ครูได้ผลการทดลองแล้ว เดี๋ยวครูก็จะติ๊ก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 นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่ง โอเคนะ เพราะฉะนั้นงานวันนี้ที่ต้องส่งครูมีทั้งหมด3รูป รูปที่1คือรูปแบบฝึกหัด ที่ทดลอง รูปที่2ขั้นตอนทดลองถ่ายรูปจานอาหารหนูมาว่าหนูเตรียมอุปกรณ์อะไรมาให้ครูดูบ้าง นะคะ รูปที่3เอาภาพหน้าหนูมาด้วย โอเคไหม ถ้างานเรียบร้อยไปทำงานได้ค่ะ